ตู้ไปรษณีย์ยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกสุดคลาสสิกนี้ตั้งอยู่ใจกลางเมือง มุมถนนสุขยางบริเวณสี่แยกหอนาฬิกา ตู้ไปรษณีย์ยักษ์ตู้นี้มีอายุกว่า 80 ปี สูง 3.2 เมตร และปัจจุบันตู้ไปรษณีย์ใบนี้ก็ยังใช้งานอยู่พร้อมบริการรับจดหมายเหมือนตู้ไปรษณีย์ทั่วๆไป และท้ายที่สุดก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเบตงไปโดยปริยาย นอกจากตู้ไปรษณีย์ยักษ์สุดคลาสสิกแล้ว ใกล้ๆกันนั้นยังมีอีกหนึ่งความคลาสสิกตระหง่านเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองนั่นก็คือ หอนาฬิกาเบตง เป็นสิ่งก่อสร้างเก่าแก่อยู่เคียงคู่กับเมืองเบตงมาช้านาน หอนาฬิกาแห่งนี้สร้างเป็นสัญลักษณ์เป็นจุดศูนย์กลางของเมือง ณ บริเวณจุดตัดถนนสุขยางกับถนนรัตนกิจ ด้วยหินอ่อนขาวนวลดูสง่างามน่ามอง รอบๆหอนาฬิกาดูระยงระยางไปด้วยสายไฟ ซึ่งในช่วงหัวค่ำสายไฟเหล่านี้จะเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เรียกว่านกนางแอ่น นกนางแอ่นเหล่านี้หนีหนาวมาจากไซบีเรียมาอยู่เบตงในช่วงเดือนกันยายนถึงมีนาคม ยามรุ่งเช้าพวกมันจะบินไปหาอาหารตามป่าเขา และกลับมาเกาะที่สายไฟในช่วงหัวค่ำเป็นอย่างนี้ทุกวัน กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนเบตง ซึ่งพวกเขาผูกพันและหวงแหนนกเหล่านี้ไม่น้อยเลย ซึ่งกับเมืองท่องเที่ยวอีกหลายแห่งที่มีสายไฟระยงระยางพาดผ่านสถาปัตยกรรมอันสวยงาม ดูจะเป็นการทำลายเสน่ห์ของเมือง แต่กับที่เบตง สายไฟเหล่านี้กลับกลายเป็นส่วนเสริมเสน่ห์ของเมืองให้มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น จากบริเวณสี่แยกหอนาฬิกา หากเดินขึ้นไปตามความชันเล็กน้อยของถนน จะพบอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ อุโมงค์รถยนต์ลอดภูเขาแห่งแรกของเมืองไทย ที่ขุดทอดโค้งให้รถวิ่งไปมา อุโมงค์แห่งนี้ดูคลาสสิกกว่าสมัยใหม่ เพราะด้านหลังของอุโมงค์เมื่อมองจากสี่แยกของนาฬิกาเข้าไป จะตระหง่านสวยงามไปด้วยพิพิธภัณฑ์เมืองเบตง กับงานสถาปัตยกรรมท้องถิ่นประยุกต์ หลังคาซ้อนหลายชั้น ในพิพิธภัณฑ์ได้เก็บรวบรวม ศิลปวัตถุข้าวของเครื่องใช้โบราณ และข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของเมืองนี้ หลังเกิดเหตุความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ความคึกคักของเมืองนี้ลดน้อยถอยลงพอสมควร แต่กระนั้นเบตงราตรีก็มีสีสันยามค่ำคืนให้สัมผัสกันตามอัตภาพ โดยคอยหลังจากตะวันตกดินไปไม่นาน บรรดาผีเสื้อราตรีต่างออกมาทำมาหากิน เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวชาวมาเลที่จะเข้ามาในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ บรรยากาศตอนเช้าบนดาดฟ้าของโรงแรมแมนดาริน อาคารสูงที่สุดในเมืองเบตง เพื่อชมทัศนียภาพของภูเขาที่ทอดยาวเรียงรายโอบล้อมเมืองนี้เอาไว้ ท่ามกลางสายหมอกบางๆ อากาศเย็นสบายมีฝนตกชุก จนมีการเรียกขานว่าเมืองในหมอกดอกไม้งาม เบตงเป็นเมืองที่มีความเจริญ มีอาหารการกินที่สมบูรณ์ และมีแหล่งท่องเที่ยวทั้งในและนอกตัวเมืองมากมาย